พอคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน ถ้าฉันจะถามเธออีกครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันบ้างเอาให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแค่ฉันที่รักเธอ ก็หากเธอยังว่างอยู่เธอลองพิสูจน์อาจจะรู้ฉันรับรองก็ตัวฉันเป็นคนตรงๆไม่รู้เลย ก็จะไม่เคว้ไม่มองใครนอกจากเธอ กลัวเพราะว่าที่เริ่มหมดตัวเธอต้องใจอ่อนถ้าฉันจะนั้นเธอสักครั้งโอ้ยดำมากขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแค่ความสุขเธอจะมีแค่ฉันที่รักเธอ คนคิริโตะขอบคุณนะสำหรับ follow ด้วยคุณมาคัสกดดีนะ เออทำไมเซฟส่งเพลงเลยนะไม่เคยฟังไงโอ้ยขอโทษฟังนะ ขยับกันมาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะจ๊ะ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแค่ความสุขเธอจะมีแค่ฉันที่รักเธอ ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูได้ไหม ขยับได้หัวใจเต้นตรงกัน เธอก็ไม่ เธอจะมีแค่ฉันที่รักเธอ โอ้ คุณนาโตะสวัสดีนะมายะขอบคุณนะ เอ่โคโตคุง เธอ ที่รักเธอ อ๋อเดี๋ยวนะ ไม่เคยฟังอร่อยโอ้ย ก็เราไลฟ์เลย เธอใหญ่ได้ยินบ้างไหมเธอตั้งแต่ครั้งแรกอะ เพลงอะไรเหรอ วันคิด